ราคายางพาราวันนี้ประจำวันที่ 18 พฤศจิกายน 2568 ราคาวันนี้นั้นก็ยังอยู่ในระดับที่ดี มีบางชนิดที่ปรับตัวบวกเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนั่นเองครับ ส่วนสาเหตุอะไรต่างๆนั้นผมก็เคยพูดไปในก่อนหน้านี้แล้วว่า ราคายางพาราจะลดลงหรือเพิ่มขึ้น ก็ขึ้นอยู่กับ 7 สาเหตุหลักๆที่ผมเคยพูดไว้ในคลิปก่อนหน้าๆก็น่าจะเข้าใจและก็รับทราบเคยดูกันบ้างแล้วนะครับสำหรับอันดับแรกนั้นจะพามาดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้ 56 บาท 70 สตางค์วันนี้ขยับปรับบวกเพิ่มขึ้นมา 10 สตางค์ราคาท้องถิ่น 53 บาท 70 สตางค์ยางแผ่นรมควันชั้น 3 60 บาท 50 สตางค์ราคาทรงตัวราคาท้องถิ่น 57 บาท 50 สตางค์ยางแผ่นดิบคุณภาพดี 58 บาทราคายังทรงตัวราคาท้องถิ่น 53 บาทยางก้อนถ้วย DRC 100% 54 บาท 70 สตางค์ราคายังทรงตัวราคาท้องถิ่น 51 บาท 70 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 50% ยางสด 27 บาท 37 สตางค์ราคายังทรงตัวราคาท้องถิ่น 24 บาท 37 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 55% ยางพักชั่วโมง 29 บาท 20 สตางค์ราคายังทรงตัวราคาท้องถิ่น 26 บาท 20 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 65% ยางค้างคืน 35 บาท 57 สตางค์ราคายังทรงตัวราคาท้องถิ่น 32 บาท 57 สตางค์และยางก้อนถ้วย DRC 70% 38 บาท 29 สตางค์ราคายังทรงตัวราคาท้องถิ่น 35 บาท 29 สตางค์นั่นเองครับตรงนี้เป็นของราคาตลาดกลางที่จังหวัดสงขลาส่วนราคาท้องถิ่นในแต่ละท้องถิ่นแต่ละพื้นที่นั้นการซื้อขายจะแตกต่างกันออกไปในแต่ละพื้นที่ก็คือจะได้ราคาไม่เท่ากันนั่นเองครับขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยหลายสาเหตุและก็คุณภาพยางเปอร์เซ็นต์ยางของพี่น้องในกลุ่มนั้นๆด้วยนั่นเองครับปรับลดลงหรือเพิ่มขึ้นไม่เกิน 3 บาทนั่นเองครับสุดท้ายนี้ไปดูตารางราคาของตลาด EUDR และตามด้วยราคาตลาดโลกนั่นเองครับว่าทิศทางแนวโน้มราคาตลาดโลกยางชนิดไหนตลาดไหนราคาปรับลดลงหรือเพิ่มขึ้นอย่างไรนั้นให้พี่น้องรับชมตามแนวนอนของโทรศัพท์กันได้เลยนะครับจะได้เห็นตัวหนังสือที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนั่นเองครับ